ครับพอๆกับสังวาลงานปั้นอยู่คือเก่าเนาะครับมื้อนี้ก็ คือ อาจารย์เพิ่นก็นำปู่เวสสุวรรณมาจากทาง โคนะครับณทางโคราชเนาะ ช่วงนี้แอดก็ปั้นพญานาคอยู่นี่แหละครับก็ เฮาก็ออกมาจากหม่องปั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มาร่วมกันแล้วว่าเดี๋ยวปู่เวสสุวรรณมาลง ก็ท่ารถยกเนาะครับรถยกกับเฮาก็มาเนาะ ครับเพิ่นก็กำลังสิถอยมาเนาะครับเนาะ
เอาท่อนเอาท่อนหัวลงไปพื้นก่อนนะ
เอาเอาอันแบบไหนนะ ตูเป็นคนขับรถตูเป็นคนแจ้งไหมตูคนขับรถไถคนอื่นยับติดแจ้งมันมัน
เอาท่อนหัวออกก่อน
เอาไหนไปเหนียว
นี่แหละให้รถเขาอยู่นี่ก็ดี
ครับ ท่อนหัวลงมาตั้งเบียงตั้งก่อนตั้งไฟใสก็ได้ตั้งเอาท่อนขาขึ้นมาแท่นก่อนจังย่อท่อนหัวขึ้นใส่
เขาสิว่างซะเกิน
แม่มันแย่มันไปถือเสียหายมันสิซ่อมยาก ฐานมันบักใหญ่นี่มันสี่เหลี่ยม
ฐานที่เดียวเหมือนกัน
ครับช่วงนี้กำลังที่ เตรียมเนาะครับเตรียมยกขึ้นลงจาก รถเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ไปเอามาฮอดตะโดนแล้ว ก็ถ่าแตรถใหญ่เนาะครับเนาะรถรถยกเนาะถ่าแตรถยกเพิ่นสิมา ครับรถแม่เทพเนาะไปเอามือนี่เนาะแม่เทพไปอยู่บ้านบะยาวเนาะครับเนาะบ้านบะยาว
จะเตะสอดที่แห่เด้อสองฝั่งขึ้นเกาะ
นั่นแหละสติเฮา อยู่รถคันใด
ดีครับ ดีครับ
โทรศัพท์ที่ไหนคือว่ามีนี่
โอ้ยมันเน็ตนี่ความเร็วมันเบิดเปิด YouTube ดู
ผมเน็ตหมด
แต่สารคดีอวกาศรู้มันน่ะมันเบิดเน็ตครับ ก็อยากให้มาร่วมนะก็เลยส่งไปให้
ครับ
เป็นนิมิตไม้
เป็นครับแม่นครับโอ้เต่าสุดวันนี้ธรรมดา
เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคแล้ว
พาไปส้มไก่เนาะครับเนาะ
เลิกงานเดือน ครับก็พอดี เราเรื่องเลย
นี่มาครับขอจังเสียหาแนวขอจังเสียขอให้มันได้สองฝั่งได้บ่
คือว่าเออ
สั่น
เออนั่นละนั่นละ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
รูดมันสิปีนดิ
ปีนนี่
ปีนลงจังซี่ดิ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้มัดข้อนำบ่วางเอาขึ้น
เอาตรงกลางขึ้นพาดผมจะได้เอาส่วนนี้มาสอดจังซี่
เส้นน้อยเดี๋ยวผมคูณ
ถ้าเปลี่ยนยาวมันก็ได้ที่หาเป็นได้แน่นอน
เพิ่นยกขึ้นตอนเอาขึ้นเพิ่นบ่ได้มัดข้อนำบ่
มัดข้อไว้
เอาให้เราลีลงเอา
เอาลงก่อน
คันบ่มัดข้อเฮาก็ต้องจับยู่ซอยกันเอา
เอาไป
บ่ให้ปีน
หาอีกเส้นนึงบ่ได้บ่
มังกรเดียวปีนเลยเหรอ
ใส่อีกเส้นหนึงนี่ใส่เส้นน้อยคือว่ามีเส้นน้อย
มีอันนั้นบ่สั่นเอาใส่แขวใหญ่เด้อ
มัดใส่ช่วงหัวบ่ได้บ่
ใส่เขาใหญ่อีก
มัดใส่ช่วงหัวตุ้มเข้าหากันแหมสาย
เออนั่นละได้แล้วนั่น
ข้องว่าเป็นหยังขอตาใหญ่มาทางนี้
ขอเส้นน้อยนะครับ
เออเส้นน้อยมาส่วนไม่
ครับเพิ่นกำลังสิหาวิธีลงเนาะครับเนาะ
ข้อคนไว้แล้วนั่นมันก็อยู่
นี่แล้ว
เออสิแล้วเขาแล้วเขาแล้วแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วล็อกเขาไว้อย่างนี้
รูดเป็นรูดที่
เราไปไปเฮ็ดอย่างจริง
ช่วงเอาขึ้นเขาเจ้าเรียนมัดข้อนำบ่ซั่นนะพระเจ้าบังคับพร้อมแม่นบ่บังคับขึ้นซอยก็ได้อยู่ดอก
มัดซะก่อนมัดซะก่อน
ใจเย็นมาหอดมองเลยบ่เป็นหยัง
เพื่อสิมาหอด
ถ้าเช้าสตาร์ทรถเด้อให้เพิ่นมัดวิธีกัน
ถึงมือทอกันเด้อนี่
มีสติ
โทรโทรผู้ใดโทรมา
ลองทำทายโยกแห้งเด้อ
ลองกำลังก่อน
ลอยยกขึ้นลอยยกลอยก่อน
ครับช่วงนี้ก็ต้องสิยกนะครับเนาะ
คนกับคล้องน้ำแน่คนกับคล้องซอยน้ำแน่
ประคองอย่าให้งบอย่าให้หัวงบลงเออจับไว้จับไว้
รูดรูดรูดไปได้ไปได้ไปได้เอาลิฟต์เอาไปอีก
บ่ได้กำลังกำลังบ่พอเขาลงบ่ได้เลย
ให้เราลิฟต์รูดเข้าไปอีกบ่ได้บ่ได้แต่รูดท้ายได้หรือรูดตึ๊บตัวนี้แต่มันแห้งมันบ่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะเดี๋ยว
รถบ่แห้งพ่อเนอะ รถคันรถแห้งพ่อก็ใครอยู่ มันน้ำหนักได้เป็นสองตันทั้งสี่ก็บ่มีปัญหา คันรถได้ รับน้ำหนักได้สองตันนี่บ่มีปัญหา
พอให้ลิกบ่ไหวครับเดี๋ยวนี้
มาแล้วให้หลุยกันบ่ไหว
มันก็ที่
คนยกซอยเอา
เห็นอยู่วัดพรเจริญเขาเจ้ายกเสาใหญ่ๆไหมเสาไม้ต้นใหญ่ๆไหม ใหญ่ๆเด้ซ้ำต้นน้ำเกียง มันก็คันใหญ่กว่านี้คือว่าเนาะรถรถคันใหญ่กว่านี้
เอาลงจากเขาอันต้องหามาหาสติมาสอนหาบอกว่า
บ่ครับได้อยู่ประคองกันช่วยกันได้อยู่
คันบ่เป็นตาเขาก็ บ่ต้องยกแล้วเนาะ คันย่านมันหักอยู่เขาก็บ่ต้องยกแล้วคันคิดว่ากำลังมันบ่ได้
มันลอยให้มันวิ่งบ่ได้ต้องต้องยกให้มันวิ่งขึ้นสูงไว้สักวันหาสเตย์มาต่อตัวนี้
มันก็ยกบ่ขึ้นคือเก่าสเต ความน้ำหนัก
คนเข้ามาประคองซอยด้วยคนสู้สู้
ลงตั้งแล้วตั้งเอาหัวขึ้นตั้งอีกตัวสองนะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็กำลัง เอากันลงจากรถเพื่อ ที่เคียนด้านหัวก่อนนะครับเคียนด้านหัวไปก่อน ช่วงนี้กำลังยกปู่เวทนะครับเนาะ เป็นแปลมาจากโคราชที่ก็มาหอดนะครับเนาะ ความสูงก็สามเมตรสามสิบนะครับความสูงเนาะ ความสูงสามเมตรสามสิบ ทางนั้นก็เป็นปู่ทวดนะครับเนาะ ด้านนี้ก็คือเป็นปู่เวสสุวรรณ ด้านฟากด้านฟากขึ้นไปนั่นก็คือฐานสูงก็คือ พระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิเนาะครับ มหาจักรพรรดิเนาะครับ เพิ่นก็จะ เอามารออีกช่วงกลางธันวาเนาะ ช่วงกลางธันวาเพิ่นก็จะมารอ เอาพิมพ์มารอเนาะ
ป้ายโชคชัย เลยพุ่นแล้วค่ะ เลยออกไปพุ่นแล้ว
ก็เลยเขาลาไปยี่สิบกว่ากิโล
เลยออกไป
ยี่สิบสามสิบ
ไปทั้งอ่าบุรีรัมย์พุ่นไหม
ไปทั้งบุรีรัมย์
จ้าสินบุรีรัมย์
ตรงไปเรื่อยอำเภอโชคชัยกับน้ำ
บางหันสิเพิ่นปั้นหลายคักหลายคัก นี่แน่
ปั้นตั้งไว้โซ่ไว้ที่ผู้ใดอยากได้องค์ใดก็ไปเรียกเอา
ได้องค์ใดเขาก็ไปเลือกเอาเลย
ไปเรียกเอา
หลายคัก
คือปั้นงัวปั้นควายแล้ว ตั้งไว้
สามหมื่นห้า
อืมสามหมื่นห้า
แสนหกของพระอาจารย์หมื่นละแสนหก
หกเป็ดก็สิบสองสองเนาะปลายแดงคนแล้ว คนละปลายแดงคนละ
แต่นี่แสนห้าแต่ว่าอันนี้มันเท่าไหร่มันสามหมื่นห้า
สามหมื่นกว่า มันก็ งามอยู่ดอกพระเจ้าเฮ็ดงามท่าสีก็ดี
เนี่ย